สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บและแตงกวานะคะ แตงกวาเรากำลังออกเข้าสู่ตลาด ตอนนี้เก็บไปได้เยอะแล้วค่ะ ตอนนี้แตงกวาเรากำลังออกดอกออกลูกกันเต็มเลยนะคะ ทั้งหมดน่ะ เราปลูกประมาณ2 ไร่นะคะ ดูสิคะแตงกวาของเราลูกอ่อนๆ พาเพื่อนๆมาดูแตงกวากันนะคะ แตงกวา ตอนนี้แตงกวาราคาดีนะคะ กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ ค่ะ ออกดอกนี่ลูกกำลังออกเลยค่ะ เก็บไปหลายรอบแล้วนะคะ เก็บส่งตลาดหลายรอบแล้วค่ะ เก็บทุกวันนะคะ รายได้ดี เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ จะเดินลำบากหน่อยนะคะ ยอด แตงกวากำลังออกลูกกันนะ เก็บส่งตลาดต้องรีบเก็บค่ะ เพราะตอนเย็นจะมีแม่ค้ามารับ มีแม่ค้าพ่อค้ามารับค่ะ คัน ใหญ่ โอ้เข้าไปข้างในอีกค่ะเนี่ยเยอะแยะ เมื่อเช้านี่เก็บไปหลายหลัวแล้วนะคะ เก็บส่งตลาด ตอนเย็นเราก็จะไปขาย